รีวิวเชฟที่ไม่มีอะไรดีสักอย่าง รถคันนี้ยังน่าซื้ออยู่ไหม แต่ราคาน่าจับต้องแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ ภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วครับผม บอกเลยนะครับ วันนี้มีรถราคาเด็ดๆ และก็เป็นรถที่ไม่มีอะไรดีสักอย่างนะครับ แต่ราคาโดนใจแน่นอนนะครับผมเชิญชมเลยครับ ตัวนี้เลยครับ Chevrolet Colorado เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล ปี สองพันสิบสอง นะครับ ที่ไม่มีอะไรดีสักอย่างนะครับหนึ่งเลยสีซีดนะครับ นี่ต้องไปเก็บแน่นอนนะครับ เหมาะสำหรับนะครับ คนที่ไม่โลกสวยนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ตามสภาพนะครับผม แต่ราคานะโคตรเด็ดบอกได้เลยนะครับ คันนี้นะครับผม นี่ไฟหน้าก็ไม่ดีนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์มาเลยครับ เหลืองด้วยนะ โอ้โห ต้องไปขัดใหม่นะครับ นี่ครับ ไฟตัดหมอกก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่าไม่มีนะครับผม โดนถอดไปขายแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเชิญชมรอบๆคันเลยครับ นี่ โอ้โห ตรงนี้นะครับ เบียดเสาไฟหน้าบ้าน ตรงนี้ก็ไม่ดีครับ เป็นรอยถลอกเหมือนกันนะฮะ ไป ล้อก็ไม่ดีนะครับ เป็นยางปีที่ใหม่เกินไป ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ไม่ผ่านไม่ผ่านนะครับ แต่เชิญชมเลยครับรอบๆคันนะครับ นี่ กระจกก็ไม่ดีนะครับ นี่โยกเยกโยกเยกอย่างเนี้ย ไม่ผ่านครับผม ไป เชิญชมรอบๆคันเลยครับ รถคันนี้ไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยครับนะฮะ เชิญชมเลยครับ นี่ โอ้โห ตูดนี่โป๊มาหนาตึ้ง ก็ไม่ดีครับผม หนา โป๊หนา นะครับ ไฟท้ายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะมันใหม่เกินไปนะครับ โอ้โห จะมีอะไรดีบ้างรถคันหนึ่งนะ เออ ภายนอกว่าขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเชิญชมภายในเลยครับผม ไป ภายในก็ไม่ดีนะครับ นี่ปีสิบสองเปิดแคปได้ด้วยนะครับ โอ้โห เบาะก็ไม่ผ่านนะครับ ใหม่เกิน โอ้โห เลขไมล์หลอกปะเนี่ย คันนี้เลขไมล์แสนเก้าครับ โอ้โห ไม่ดี ดูหัวเกียร์ครับ ไม่ดีเหมือนกัน โดนหมาแทะมาครับ จอก็ไม่ดีเหมือนกันครับ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้ เฮ้ย แต่คันนี้แอร์เย็นนะครับ โอ้โห ถือว่าได้อยู่นะครับ สำหรับคนรับได้นะครับ เดี๋ยวเชิญชมห้องเครื่องครับ ไม่อยากบรรยายมาก คันนี้ง่วงนอน ไม่มีอะไรดีสักอย่าง ไป เชิญชมห้องเครื่องเลยครับ โอ้โห อันนี้ก็ไม่ดีครับ นี่ สีฝากระโปรงสีหนึ่ง สีห้องเครื่องสีหนึ่งนะครับ แต่รถคันนี้นะครับ คานหน้าเดิม สวยอยู่นะครับ นี่ เครื่องยนต์นะครับ ก็แห้ง แห้งเกินนะไม่ดีครับ ต้องเปียกๆบ้างนะ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขอสตาร์ทเสียงเครื่องให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ย้ำนะครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ตอนสตาร์ทมันจะมีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักนิดนึงแต่พอสตาร์ทติดแล้วเนี่ย ฟันไม่ไหลน้ำไม่ดันนะครับอันนี้นะครับวิ่งระยะยาวได้นะครับก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับผม วิ่งยาวก็เปลืองน้ำมันนะครับ แต่ผมว่าสภาพโดยรวมก็ถือว่า ไม่มีอะไรดีเลยครับผม โอเคเดี๋ยวดับเครื่องแล้วเชิญฟังราคานะครับ โอเค แล้วคันนี้นะครับ ย้ำนะครับเป็นรถ Chevrolet Colorado นะครับ Smart Cab นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับเครื่อง สองจุดห้า ดีเซล ไม่มีอะไรดีสักอย่างนะครับและก็ราคาก็ไม่ดีด้วยนะครับเพราะราคาคันนี้แค่แสนกว่าบาทเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ คันนี้นะผมเปิดราคาแค่แสนกว่าบาทกว่าเท่าไหร่เนี่ย อ่ะแล้วแต่ทุกคนให้แล้วกันถ้าผมพอใจตรงไหนผมขายแน่นอนนะครับราคาก็ไม่ดีรถก็ไม่ดีสำหรับวันนี้ภูมิรถสวยกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ